ครับผมวันนี้ก็มา บอกวิธีประกอบนะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นของ อีซู หก ยู แซด นะครับตัวนี้เป็นรถนอกนะครับเป็นยูโรห้า อันนี้ตัวยก เราก็ได้ถอดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับ นี่ถอดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาประกอบกันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างครับ ตัวนี้ ว่าที่ทำให้น้ำมันมันรั่วนะครับตัวนี้ นี่ครับ จะเป็นซีล ที่สิบแปด ที่สิบแปด ยี่สิบสูงห้านะครับ ตัวนี้เราก็ได้เปลี่ยน ที่เรียบร้อยตรงนี้ แผนนะครับตัวนี้ ไม่ใช่ นี่ครับตัวนี้จะเป็นโอลิงขอบนะครับ ใส่ นี่ครับนะครับ นี่ เป็น ดูนะครับ ไม่ได้เราจะใส่ไปแบบนี้นะครับ ครับ จะใส่ <coughs> นะครับ ใส่ปิ้นกลมไว้ก่อนครับ ก็ใส่แหวน ครับ ใส่แหวนแล้วก็จะใส่ ปิ้นอีกตัวหนึ่ง แล้วเรา แน่นแล้วนะครับ ที่เรียบร้อยครับ มา เราต้องมาใส่ครับ ทำความสะอาดหน่อยหนึ่งครับ นี่
ซื้ออะไรซื้อน้ำหรือเปล่านะ
มันเป็นโอลิงไม่ได้นะครับตัวนี้ ใช้จระบีนะครับหล่อลื่นเข้าลงไปก่อน แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นโอลิงปากกระบอกนะครับ ลาดเห็นไหมครับมันจะมีรูครับ
ไม่เห็นไม่โฟกัสให้
เห็นไหมเห็นไหมครับ ฮะ
ไม่เห็น
มาฝั่งนี้
เอาเห็นละเห็นละ
เอ่อ มาฝั่งนี้มันจะเห็นนี่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมครับ เรา มันจะมีรูนะครับเราต้องเอาแย่อะไรงัดได้เหมือนกันครับแต่แทงเข้าไปในรูนี้นะครับ เอาปีนกลมออกนะครับแล้วก็งัดขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็น ใส่กระบอกสูบลงไปนะครับ ครับ นี่เราใส่ใส่กระบอกสูบ นะครับ ตาลงไปแล้ว นี่ นี่ผมจะเอาแบบเคาะลงนิดหน่อยนะ กลมนะครับลงไปนะครับ เป็นกลมนะครับลง ตัวนี้ ไม่ต้องระวังนะครับมันเหล็กแหลม แล้ว ครับ เพราะว่าเรากลัวจะถูกมือเจ้าของนะครับ เราต้องเซฟมือตัวเองด้วยนะครับ จะเข้าร่องไปแล้วนะครับก็ได้ยิน อ่าโอเคครับเห็นไหมครับ ตอนนี้จะลงร่องไปแล้วนะครับ เห็นไหม จะมีปิ้นอยู่ด้านใน
มันไม่โฟกัสเลย
นี่ครับ ตัวนี้ตัวนี้จะปิ้นตัวนี้จะปิด จะมีแหวนอีกตัวนึงครับลงไปแล้ว
ยังไม่โฟกัสเท่าไหร่
บางท่าน อืม บางท่านมาถอดปิ้นตัวเดียวแล้วเอาออกไม่ออกนะครับมันจะมีปิ้นด้านในอีกตัวนะครับเป็นปิ้นกลมนะครับ ครับ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับขอโทษด้วยนะครับตัวนี้ครับ
มันไม่ค่อยโฟกัส
นี่ครับแล้วก็จะใส่ตัวนี้ลงไปครับตัวนี้เป็นกันฝุ่นนะครับ ใส่ปิ้นเรียบร้อยครับปิ้นตัวที่สองนะครับตัวนี้เป็นกันฝุ่นนะครับ ตอกลงไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ต้องมาทดลองนะครับว่า นะครับมันออกได้นะครับ อย่างนี้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาประกอบอีกทีนึง ผมจะล้างด้วยเบนซินนะครับ ล้างดู ครับ ครับ มีลูกปืนนะครับ ครับตัวนี้ ครับ จะเป็น สปริงตัวเล็กนะครับไว้ด้านลูกปืนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ลูกปืนตัวนี้ อย่าให้หายนะครับ ถ้าหายแล้วเรา ไม่สามารถจะเอาอยู่ในฝั่งนี้นะครับ น็อตตัวนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบสามนะครับ ลงไปแล้ว จะทาจระบีใส่ นะครับ น็อตเบอร์สิบสามนะครับตัวนี้ นี่ครับน็อตเบอร์สิบสาม โอเคครับ ฝั่งนี้จะเป็นน็อตเบอร์สิบเจ็ด น็อตเบอร์สิบเจ็ดฝั่งนี้นะครับใส่ครับ กดนิดนึง เจ็ดนะครับกดสิบเจ็ด โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ นะครับหัวเก๋ง นี่ครับประกอบเสร็จแล้ว โอเค